ฝนกำลังมา สากมาคราวเดียว ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สากมาคราวเดียว ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอา คลิปฝนตกมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะฝนตกมาฝากเพื่อนๆจ้ะ บ้านสวนริมคลองฝนตกจ้ะ วันนี้ก็เอา คลิปฝนตกมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะฝนตกมาฝากเพื่อนๆจ้ะ บ้านสวนริมคลองฝนตกจ้ะ นึกถึงตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะ ฝนตกดีใจดีใจแล่นกลับบ้านฝนตกแล่นพาฝนมาโลดดีใจ ได้เวลาโรงเรียนเลิก นึกถึงตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะ ฝนตกดีใจดีใจแล่นกลับบ้านฝนตกแล่นพาฝนมาโลดดีใจ เดี๋ยวนี้บ่ได้จ้ะเดี๋ยวนี้เล่นน้ำฝนบ่ได้เป็นหวัด ด้วยความรักและห่วงใยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน ฝนจะตกยามมื้อแลงโรงเรียนสิเลิกเนี่ยโรงเรียนเด็กน้อยสิเลิกพี่น้อง3 โมงแลง3 โมงแลงจ้ะ3 โมง3 โมงแลง3 โมงแลงจ้ะ3 โมง เดี๋ยวนี้บ่ได้จ้ะเดี๋ยวนี้เล่นน้ำฝนบ่ได้เป็นหวัด ด้วยความรักและห่วงใยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เอา คลิปฝนตกมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะฝนตกมาฝากเพื่อนๆจ้ะ บ้านสวนริมคลองฝนตกจ้ะ ได้เวลาโรงเรียนเลิก นึกถึงตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะ ฝนตกดีใจดีใจแล่นกลับบ้านฝนตกแล่นพาฝนมาโลดดีใจ เดี๋ยวนี้บ่ได้จ้ะเดี๋ยวนี้เล่นน้ำฝนบ่ได้เป็นหวัด ด้วยความรักและห่วงใยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน ฝนจะตกยามมื้อแลงโรงเรียนสิเลิกเนี่ย โรงเรียนเด็กน้อยสิเลิกพี่น้อง ใกล้เวลาโรงเรียนเลิก สากมาคราวเดียว ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาคลิปฝนตกมาฝากเพื่อนๆ นะจ๊ะ ฝนตกมาฝากเพื่อนๆ จ้ะ บ้านสวนริมคลองฝนตกจ้ะ ฝนจะตกยามมื้อแลงโรงเรียนสิเลิกเนี่ย โรงเรียนเด็กน้อยสิเลิกพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ได้จ้ะ เดี๋ยวนี้เล่นน้ำฝนบ่ได้ เป็นหวัด ด้วยความรักและห่วงใยนะจ๊ะ เพื่อนๆ ทุกคน ฝนจะตกยามมื้อแลงโรงเรียนสิเลิกเนี่ย โรงเรียนเด็กน้อยสิเลิกพี่น้อง ฝนจะตกยามมื้อแลงโรงเรียนสิเลิกเนี่ย โรงเรียนเด็กน้อยสิเลิกพี่น้อง ฝนกำลังมา ฝนในเวลาราชการ ฝนจะตกยามมื้อแลง โรงเรียนสิเลิกเนี่ย โรงเรียนเด็กน้อยสิเลิกพี่น้อง ชวกซากชวก ฝนในเวลาราชการ เดี๋ยวนี้บ่ได้จ้ะ เดี๋ยวนี้เล่นน้ำฝนบ่ได้ เป็นหวัด